สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะกลับมาพบกับครูทรายนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เนื้อหาที่ครูจะสอนวันนี้นะคะเป็นเรื่องเส้นขนานนั่นเองเราไปพบเนื้อหากันเลยนะคะ เส้นขนานคืออะไร รู้จักกันไหมเอ่ยเส้นขนานก็คือเส้นตรงสองเส้นนะคะที่อยู่บนระนาบเดียวกันจะขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงสองเส้นนั้นมีระยะห่างเท่ากันเสมอนะคะอย่างเช่นรูปนี้นะคะรูปนี้มีเส้นตรงอะไรบ้างเส้นตรงก ข และเส้นตรงอยนะคะขนานกันเพราะว่า มีระยะห่างนะคะ3เซนติเมตร3เซนติเมตรนะคะตลอดแนวเลยเพราะฉะนั้นเส้นตรงสองเส้นนี้จึงขนานกันค่ะ สัญลักษณ์ในการขนานกันนะคะจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเส้นตัดขวางเส้นตัดขวางคืออะไร เส้นตัดขวางนะคะดูสีแดงนะคะเส้นนี้เขาเรียกว่าเป็นเส้นตัดขวางค่ะ คือ มาดูความหมายกันเส้นตรงที่ตัดเส้นตรงตั้งแต่2เส้นขึ้นไปนะคะซึ่งอยู่บนระนาบเดียวกัน เส้นตรง AB เส้นตรง CD นะคะเป็นเส้นขนานมีเส้นตรง ST มาตัดที่จุด M และจุด N ค่ะ ต่อไปนะคะมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางมีมุมอะไรบ้าง มุมที่ 1 มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางดูโจทย์ก่อนค่ะ โจทย์เขาบอกว่าเส้นตรง EF เป็นเส้นตัดขวางตัดเส้นตรง AB และเส้นตรง CD มาดูรูปเลยนะคะ เส้นตรง EF สีแดงเลยนะคะเป็นเส้นตัดขวางส่วน AB และ CD เป็นเส้นขนานมุมภายใน เป็นเส้นขนานมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็คือมุม 1 มุม 4 มุม 5 และมุม 8 อีกข้างหนึ่งนะคะก็คือมุม 2 มุม 3 มุม 6 และมุม 7 ค่ะคุณครูทำสีไว้ให้นักเรียนดูด้วยนะคะเพื่อจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคต่อไปเลยนะคะชนิดที่ 2 บ้าง ก็คือมุมภายในและมุมภายนอกของเส้นตัดขวางมุมภายใน คือมุมที่อยู่ด้านในเส้นขนานทั้งหมดก็จะมีมุม 3 มุม 4 มุม 5 และมุม 6 ค่ะต่อไปมุมภายนอกก็อยู่ด้านนอกเส้นขนานเหมือนกันนะคะก็จะมีมุม 1 มุม 2 มุม 7 และมุม 8 ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะมุมภายในที่อยู่ บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางและมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางมาดูประโยคที่1ก่อนนะคะประโยคที่1เขาบอกว่าบนข้างเดียวกันรูปแรกเลยนะคะรูปซ้ายมือค่ะ จะเห็นว่าข้างเดียวกันก็จะมีมุม4มุม5และก็มุม3กับมุม6เป็นมุมภายในนะคะ ที่อยู่บนข้างเดียวกัน ต่อไปค่ะทีนี้มาดูคนละข้างบ้างนะคะคนละข้าง ก็ได้แก่มุม3กับมุม5มุม4กับมุม6นะคะจะอยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ต่อไปนะคะชนิดที่4นะคะมุมแย้งมุมแย้งเป็นยังไงนักเรียนเคยได้ยินไหมคะมุมแย้งก็คือมุมที่อยู่เยื้องกันอย่างเช่นข้อนี้มุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกเรามาดูภายในก่อนนะคะภายในก็คือภายในเส้นขนานนั่นเองมุมแย้งภายในก็จะมีมุม3กับมุม5มุม4กับมุม6นะคะเป็นมุมแย้งภายใน ต่อไปมุมแย้งภายนอกมีอะไรบ้างครูก็จะทำสีให้นักเรียนดูเช่นเคยนะคะภายนอกก็จะมีมุม1กับมุม7มุม2กับมุม8ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูสมบัติของเส้นขนานสมบัติของเส้นขนานนะคะมีทั้งหมด2ข้อนะคะข้อที่1ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งแล้วนะคะมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน ต่อไปข้อที่2ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งนะคะ ขนาดของมุมภายในจะรวมกันได้180องศานะคะมุมภายในในที่นี้ก็คืออยู่บนข้างเดียวกันด้วยนะคะนักเรียน ไปดูต่อไปเลยนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการสร้างเส้นขนานให้ผ่านจุดครูจะมีเส้นตรง1เส้นมาให้นะคะเส้นตรงพบ และมีจุดมาให้1จุดจากโจทย์เขาให้จุดรอมาค่ะ วิธีการสร้างวิธีที่1นะคะ ใช้ไม้ฉากวัดระยะห่างแล้วก็เอาไม้ฉากขึ้นมานะคะวัดระยะห่างระหว่างเส้นตรงพบกับจุดรอค่ะต่อไป ลากไม้ฉากไปเลยค่ะลากไม้ฉากไปหาจุดนอนะคะ ระยะห่างนะคะของเส้นตรงพบกับจุดนอเนี่ยจะต้องมีระยะห่างเท่ากันกับ ระยะห่างของเส้นตรงพบกับจุดรอด้วยนะคะ ต่อไปเราก็ลากเส้นเลยค่ะ ลากเส้นให้ผ่านจุดรอกับจุดนอนะคะจะเกิดเส้นตรงหนึ่งเส้นขึ้นมาคือเส้นตรง รอนอนะคะ ให้ผ่านจุดรอตามที่โจทย์เขากำหนดค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูแบบฝึกหัดค่ะ ข้อที่1เขาถามว่าอะไร ข้อที่1เขาถามว่า รูปนี้นะคะครูเอารูปมาให้1รูปเนาะอยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางมีมุมอะไรบ้าง นักเรียนไปดู นี่เลยนะคะ มุม1มุม2มุม5และมุม6นะคะ ต่อไปก็จะเป็นมุม3มุม4มุม7แล้วก็มุม8ค่ะ ข้อที่2ถามว่าอย่างไร ข้อที่2ถามว่ามุมภายในและมุมภายนอกของเส้นตัดขวางคืออะไร มุมภายในอยู่ในเส้นขนานอย่าลืมนะคะนักเรียน ก็คือมุม2มุม3มุม5และมุม8ค่ะ มุมภายนอกล่ะคะมีอะไรบ้าง มุมภายนอกก็จำไว้เลยว่าจะต้องอยู่ด้านนอกของเส้นขนาน ก็คือมุม1มุม4มุม6และมุม7ค่ะ ต่อไปนะคะ ทีนี้ครูให้รูปมา ข้อที่4เขาถามหาอะไรคะ ถามหามุมทำไมถึงรู้ว่าเป็นมุม นั่นยังเห็นสัญลักษณ์อะไรไหม สัญลักษณ์สามเหลี่ยมคว่ำแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าสัญลักษณ์มุม ถามหามุมอะไร มุม KST KST มีขนาดเท่าไหร่นะคะ เราจะหาขนาดของมุม ซึ่งสมบัติของเราที่เรียนมาเมื่อกี้นะคะ เขาบอกว่ามุมภายในของเส้นขนานเนี่ยต้องรวมได้180แต่รูปนี้เป็นเส้นขนานอยู่แล้วนะคะ เป็นอยู่แล้ว เราจึง นำ180 ไปลบกับ 110 มีค่าเท่ากับ 70 องศานะคะ เพราะฉะนั้นมุม S หรือมุม KST มีขนาดเท่ากับ 70 องศาค่ะ มาดูข้อที่ 4 นะคะ โจทย์มาแล้วอ้าวโจทย์เขาบอกว่าเส้นตรงคู่นี้ขนานกันหรือไม่ ข้อนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเป็นเส้นขนานหรือเปล่า แต่เขาให้มุมมาครบแล้วนะคะ มุมภายในครบแล้ว 2 มุม เรามาตรวจสอบโดยวิธีการบวกนะคะ มุมภายในบวกกันได้ 180 องศา เป็นเส้นขนาน ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพราะคำตอบก็ออกมาเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน 190 องศาค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นเส้นตรง2เส้นนี้ไม่ขนานกันนะคะ เพราะว่าเขารวมกันแล้วไม่ได้ 180 องศานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนได้ความรู้อะไรไปบ้าง ถ้าไม่เข้าใจสามารถกลับมาฟังใหม่ได้นะคะ หรือไปทำแบบฝึกหัดแล้วไม่เข้าใจ เก็บคำถามมาถามครูได้ในการสอนครั้งต่อไปนะคะ ความรู้นำไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องเส้นขนาน นะโดยให้นักเรียนเนี่ยเตรียมชุดเรขาคณิตมา1ชุด เพราะว่าเราจะใช้อุปกรณ์นั้นในการหาคำตอบนะคะทำหน้าไหนบ้างนะคะทำในหน้า 54 ถึงหน้า 63 นะคะ ในหนังสือแบบฝึกสสวทค่ะป.5 เล่มที่ 2 นะคะสำหรับวันนี้คุณครูสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย